สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูต้นเคลนะคะ ที่มันโทรมแล้วนะคะ เกือบจะไม่เอาแล้วจะโยนทิ้งแล้วค่ะ เพราะมันโทรมมากนะคะ แต่ก็ลองเอามาทดลองดูค่ะว่าถ้าเราเอาลงแปลงดินแล้วมันจะเป็นยังไง ต้นนี้ถูกหนอนนะคะ ถูกหนอน หนอนกินยอดกินใบหมดเลยนะคะ มันก็เกือบจะตายแล้ว ส่วนต้นนี้ก็หนอนกินยอดตัดยอดไป เหลือแต่โคนเหลือแต่ต้นนะคะ แต่ก็เก็บใบได้เยอะแล้วค่ะ ต้นนี้ก็เช่นกันนะคะ ต้นนี้ก็เช่นกันค่ะ หนอนกินยอดเราก็ลองดูนะคะ ส่วนต้นนี้หนอนกินยอดเช่นกันค่ะ ก็เอามาลองลงดูเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็สดชื่นขึ้นแล้วนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนู้นนะคะ จะเป็นแบบต้นนู้นค่ะ แล้วก็เป็นแบบต้นนู้นนะคะ พอมาอาทิตย์นี้ เราลงก่อนนะคะ ต้นนี้ก็ลงก่อนเหมือนกัน ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ แตกใบแล้วเห็นไหมคะ สวยจ้ะ ต้นนู้นก็ลงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ ก็ดีขึ้น ต้นนี้ก็เกือบทิ้งแล้วนะคะ เพราะว่ามันโทรมมาก นี่อะไรเนี่ย อ๋อ ดินนะคะ ต้นนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ ที่หนอนมันกินนะคะ อันนี้ก็ใบแก่เก็บทิ้งไป ไม่มีเพลี้ยเลยนะคะ อันนี้ไม่มีเพลี้ยเลย แต่ว่าใบมันก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ใช้น้ำส้มควันไม้ฉีดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ สวยค่ะ ใช้ได้นะคะ ใบแก่ๆนี่ก็เก็บทิ้งไปค่ะ เพลี้ยไม่มีนะคะ เพลี้ยไม่มีเลยค่ะ นี่เราก็ อันนี้ต้นนี้ลงเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ต้นนู้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว กับต้นนั้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ดีขึ้น ต้นนี้ก็ลงเมื่อ 3-4 วันก่อน เอาลงจากกระถาง เอาออกจากกระถางนะคะ กระถางก็เป็นกระถางแบบนี้ค่ะ เนี่ย กระถางขนาดนี้นะคะ ปลูกเอาไว้ ทีนี้พอนานๆไปเนี่ยดินหาย ปุ๋ยหาย เหลือแต่โคนต้น แล้วหนอนมันก็เจาะด้วยค่ะ หนอนเจาะยอดนะคะ มันก็โทรมจนคิดว่าทิ้งได้แล้วนะคะ แต่ปรากฏว่าพอลองมาเอาลงดินนะคะ กลับงามขึ้นค่ะ ต้นนี้เพิ่งเอาลงเมื่อ 3-4 วันก่อนนะคะ ต้นนี้ต้องเอา เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามดูนะคะ อันนี้ก็จะเอาใบออก เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ส่วนต้นนี้ตัดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วลองตัดยอดดูนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วลองตัดยอดดูก็ปรากฏว่า ได้แตกยอดใหม่แล้วนะคะเนี่ย แตกยอดแล้วค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย นี่อันนี้มียอดใหม่นะคะ แล้วก็นี่ยอด นี่คือต้นเคลนะคะ เพิ่งจะลงดินได้ เมื่อ 2 วันแล้วนะคะ ลงดินได้ต้นนี้ มันก็จะโทรมค่ะ โทรมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เอาลงดินก็จะได้ประมาณ มันก็จะงามอยู่ละค่ะ เนี่ย แต่ก็จะให้ผู้ชมได้ดูนะคะ อันนี้หนอนมันกินยอดก็ตัดทิ้งค่ะ ตัดตรงนี้เลยก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวคอยดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไง มันจะแตกยอดไหมนะคะ นี่คือแปลงที่เราเอาต้นเคลในกระถางนะคะ ที่มันโทรมมาก เราจะมาทำใหม่หรือมาชุบชีวิตใหม่ให้มันงอกงามใหม่นะคะ 1 2 3 4 ต้นแรกนี่ก็ฟื้นขึ้นมาแล้วนะคะ งามแล้วนะคะ เหลือ 4 ต้นสุดท้ายนั่นแหละ เดี๋ยวคอยติดตามอัปเดตดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ อยู่ในแปลงนั้นนะคะ ให้จำไว้นะคะว่าเป็นแปลงที่อยู่ตรงข้างหลังจะมีต้นตะไคร้นะคะ มีหลังต้นตะไคร้อยู่โน่น โน่นต้นตะไคร้อยู่ตรงโน้นนะคะ เราลงไว้ 8 ต้นนะคะ สีต้นทางขวามือนี่ลงก่อนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เลยฟื้นแล้ว ส่วนสีต้นสุดท้ายเพิ่งจะลงได้เมื่อ 2-3 วันก็จะดูนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะ ส่วนแปลงทางขวามือนั่นคือแปลงที่เราตัดผักส่งไปให้เพื่อนกินเมื่อ 3-4 วันก่อน โอ้ เกือบอาทิตย์แล้ว อาทิตย์ได้นะ ตอนนี้ใบก็เริ่มนั่นแล้วนะคะ ค่ะ ก็ลองดูนะคะ ติดตามตอนต่อไปค่ะ